สวัสดีค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ วันนี้อยากจะโอนรายได้นะคะ ที่อยู่ในช่องของ E COM นะคะ ไปที่เก็บไว้ที่ E CASH เพื่อที่จะไว้ซื้อสินค้านะคะ วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการโอน E COM เป็น E CASH ค่ะ เราก็ไปติ๊กที่ E COM นะคะโอเคนะคะ วันนี้เรามี E COM อยู่ตืดๆๆเท่านี้นะคะ เราจะโอนไปเก็บไว้สมมุติในรอบการโอนรายได้ของเรานะคะ ก็จะตัดรอบเร็วขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดรายได้ส่วนไหนเราไม่อยากให้โอนเข้าบัญชี เราอยากจะเอามาซื้อสินค้านะคะ เราก็สามารถแปลงจาก E COM เป็น E CASH ได้เลย โดยการไปกดที่ E COM เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาใส่รายได้อะค่ะที่เราจำนวนเงินนะคะ ที่เราจะโอนมาเก็บไว้นะคะใน E CASH ของเรา หนึ่ง E COM หรือ หนึ่ง E CASH นะคะ ก็เท่ากับ หนึ่ง บาทนั่นเองนะคะ วันนี้จะเก็บ E COM มาไว้ E CASH อ่ะสมมุติอยากจะเก็บไว้สัก แปดหมื่น บาทนะคะ นี่ แปดหมื่น บาท ก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปเลยค่ะ แปดหมื่น แล้วก็ใส่รหัสยืนยันของเรานะคะ พอใส่เสร็จปั๊บเราก็ยืนยันทำการโอนได้เลยค่ะ โอเค ทีนี้ระบบก็จะปรากฏว่า do you want transfer E COM sure คุณต้องการโอน E COM ใช่หรือไม่ ถ้าเกิดเราต้องการเราก็ตอบว่า yes กดไปที่ yes ค่ะ โอเค เราจะรู้ได้ไงว่าไปแล้ว นี่ มาดูยอดเงินค่ะ ยอดเงินหายไปแล้ว แปดหมื่น นะคะ โอเค เราก็ไปดูเช็คนะคะ ตรงหน้าต่างเขาจะแจ้งว่าวันนี้วันที่ สิบสี่ นะคะ เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้า นาที มีการโอน E COM ไปที่ E CASH แล้วจำนวน แปดหมื่น บาทนั่นนะคะ คือแถวแรกที่ปรากฏอยู่นี้นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นการวิธีเสร็จแล้วนะคะ ในการโอน E COM ย้าย E COM ไปไว้ E CASH ขอบคุณค่ะ